ห่วยมาแต่ไสอีกหัวหน้าเจ้าก็ได้
ห่วยบ่ยังจะบ่สวัสดีพี่น้องซะก่อน
ครับสวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับ
โอ้ย
เข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถเนาะครับ เบิ่งติล่ะพี่น้องมาถ่ายคลิปก็บ่ถือ เอ็ม ร้อย เอ็ม เลยมาฝาก
ถือสิได้บ้านเจ้าบ่มีฮอดร้านค้า
มีเงินแต่บ่มีสมองเนาะเจ้านี่ <laughs>
เบิ่งไอ้ที่มีแต่ซุ่มบักยางสิไปซื้อนำผู้ใด
เบิ่งครับโอ้ยมาถ่ายเอาแต่เงินได้มาหาเงินแต่ว่าโอ้ย เอ็ม ร้อยขวดหนึ่งก็บ่ได้กินนำซะมาขี้ร้ายเถอะ
ข่อยบ่มาเจ้าก็ถ่ายข้อยก็เฮ็ดงานคือเก่าข่อยมาเพราะได้ข่อยแอมแปะถ่ายนำก็สิบ่ได้สมัยเย็น
โอ้ยซื้อมาถ่ายแต่ช่องเจ้าของได้รถบ่ได้ให้ช่องอื่นมาถ่ายนำเด้
เราเนี่ยตุ่มไว้ที่ยังเฮ็ดงาน
คันมา <laughs> คันมาถ่ายก็ถือ เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยจักอยู่ตัวว่ามักกิน เอ็ม ร้อยคือบ่ถือมาฝากนะ
กินมาเทื่อละแพ็คเอาเฮ็ดงานชั่วโมงไปยังคือจอดดูติกัน
เอ้าจอดก็หยุดไว้ซะก่อนติชั่วโมงมันก็ได้
ว่า
<laughs>
หน่อยหลงเวลา
เป็นจั่งใดรถรถอยู่นำหมู่บ้านเจ้าก็บ่มีแท้บ่รถใหญ่
มีอยู่มันบ่มีคันงามแนวนี้
โอ้เออคันเว้าแนวนี้พอให้มาถ่ายอยู่ดอกคัน
ก็สิย่องถ่ายของหมู่ตัวก็จังสิมาถ่าย
เออข้อยให้ถ่ายอยู่ดอกคันเจ้าเว้าดีแนวนี้
สิว่าครับรถอิหยังว่ามันบ่เคยขับ
เห็นเขาคอมเมนต์เขาว่าอย่าด่าข้อยหลายว่าซั่นใน YouTube นั่นเจ้าเว้าดีๆเด้มันบ้านข้อยเด้นี่ <laughs> เมื่อบ่ได้เด้เจ้า
ด่าบ่มีไผว่าดอกเว้ยเขา
นี่แหละครับเฒ่าอุบลรถไถฮ้าง
เขาว่าอิหยังเถาะเขาบอกว่าให้เจ้าเปลี่ยนชื่อช่องใหม่คือกัน
หน้าตาเพิ่น <laughs>
ตอนตอบเมียป๋า
ห่วย
<laughs>
มาสร้างว่าแท้
ตัวเดี๋ยวสิไปเปลี่ยนชื่อให้มื้อแลงเดี๋ยวเฮ็ดให้ต่อต้อมเมียป๋าว่าซั่น
เอาจั่งซั้นบ่คือคือคือแล่นมาตั้งกวางตั้งไกลซื่อๆเนาะเจ้า
ผู้ใด จักแม่นป๋าเล่นหรือป๋าอีหลีพี่น้อง
หน้าแหล่หน้าดำเบิด
โอ้ยตั้งแต่พู้น
เป็นจั่งใดบ่ได้ไปถ่ายไอ้หนุ่มเบสเขียวทางเลาเสือโกกบ่อยู่
เขาบ่ให้ไป
เป็นจั่งใด
เขาว่าข่อยไปถ่ายแล้วช่องเขาบ่มีเบิ่งว่าซั่น้
โอ ต้องคนดังเนาะมันก็ธรรมดา
เออมันก็โอ้ยก็คือว่าล่ะว่า
<laughs>
ช่องข่อยแนวช่องมันใหญ่ล่ะนะ
เอ้าคือเห็นว่าไปเฮ็ดงานร่วมกันกับเผ่าเดียวเผ่าเด้อบ่
ว่า จังว่าอันที่เขาว่าสิออกเผาเดียวไปเฮ็ดนำเพิ่นอยู่
เจ้า บ่ข้อยว่าสิ
เพื่อเจ้าสิไปเอาเผาเดียวอยู่คั่น
มีมีผู้ใดสนใจบ่สิขายดาวเด้อนี่
ไปซื้อเผาเดียวบ่
สิไปซื้อเผ่าเดียวมาเฮ็ดงานนำไอ้หนุ่มเวทเขียวดอก ปันเครื่องกันคือเก่า
แบ่งแบ่งเครื่องคือเก่า
เออ
หาเข้าออกหกสี่ศูนย์เองได้
ไสเกาะ
หาเข้าออกหกสี่ศูนย์เด้
บ่จักแหล้วบ่บอกก็ไปไผไปมันติคันบ่ให้ไปนำก็ได้
บ่เขาสิขึ้นมาหาเจ้าอยู่บ่จักหน่อยคือบ่ให้มาล่ะ
บ่ให้มาเดะ
เอออย่าให้มาเถอะคนบ่ใคร
เออ คนพอปานนั้นคนลวงๆเลยๆ
ถ่ายผู้เดียว
ตั๋วเบิดบ่ตั๋วแต่ยามนอนหลับ ครับอยู่กับหน้างานซุมื้อครับเฮ็ดไร่มันเป็นไร่นานะครับงานก็บ่ได้เฮ็ดดอกครับนี่พาเพิ่นนี่ล่ะมาถ่ายนี่
อัน มาแล้วบ่ว่าสิเฮ็ดการเฮ็ดงานมาพ้อกัน
โอ้ยเฮ็ดมาแต่น้อยเท่าใหญ่งานเฮ็ดยามใดก็ได้ดอก
เปิด เออ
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 รถดั้มซิ่งดินด่วนเพิ่นมาขี่รถใหม่คราวหนึ่งครับ
คันซ่องดังบ่มาข่อยก็บ่มาหาเจ้าเด้เว้าซื่อๆซะ
ข้อยเชื่ออยู่ดอก ข้อยเชื่ออยู่ดอก
<laughs> เว้าเป็นแปลน
คันชวนมาถ่ายนั่นว่า อุ้ย ยากลูก ยากลูกน้อย
ข่อยเปิดแอร์ไว้แล้วข่อยว่าสินอนแล้วเด้ผมว่าดินด่วนมาข่อย้ก็เลยมานะ
โอ เจ้านั่นมีแต่เงินบ่มีสมอง ก็คิดเบิ่งแหน่แหม กะว่าเจ้าก็บ่รายเดือนรายดาวซะก่อนบ่จั่งเอาลูกก็ดาย ยามนี้มันยาก ยามเดินสายถ่ายคลิป
โอ้ยมันบ่ยาก
เจ้าก็อย่าถ่าย บาดหน้านั้นเจ้าต้องรายเดือนมันซะก่อนเด้อ เฮ็ดตอนนี้ออกเดือนใดไปจั่งซั้นแหม
อืม
โอ้ย
ออกช่วงหน้าฝนพอดี
เออ ให้ออกช่วงหน้าฝนพอดีอยู่ไฟมันก็บ่ร้อนตั่วล่ะยามนั้น
ไล่แล้วได้
จักคิดจักอ่านแหน่แหมเจ้านี่
โอ้ยอันนี้มันบ่ฮ้อนเด้ข่อยอยู่ไปในห้องแอร์พุ่นเด้
เอาบาดนี้คือว่าอดีตเคยเป็นหมอลำซิ่งบ่เป็นจั่งใดคือได้ไปหาถ่ายชอกถ่ายคลิปปลูก
เปลี่ยนติพ่อเปลี่ยนแนว
โอ้ ข้อยเบิ่งแล้วเบ้าหน้าคือเจ้านี่
ไปอันนั้น
บ่สมเป็นหมอลำซิ่ง
ไปยกอันนั้นไปยกค่ายอ้อเอาเหล้าขาวมาจากภาพหลายเขาเลยสิเศร้า
โอ้ โอ้
เบิดค่ายอ้อละลังเนาะเขาก็บ่ให้ไปที่พ่อ
บาดนี้หมอลำซิ่งนี่ขี่รถแต่ละเทื่อนี่หันปานใด
ก็
มันสมชื่ออยู่บ่
มันก็สิสมชื่อสิ่งพู้นแหล้วจังได้ใส่สิ่งเนาะบ้าอีหลี
<laughs>
ต่อไปจิลิกก็ออกแล้วเจ้า
เอ้า ก็อยากဆောนี่แหล้ว มีแต่เจ้าဆောข้อยให้ข้อยဆောเจ้าคืนแหน่เป็นหยัง
เบิ่งพี่น้องเอ้า
อ้อ
มาถ่ายคลิปซื่อๆก็เอาเอากล้องมาถ่ายกันเองข้อยละยอม
เออ ถ่ายแต่เจ้านี่ก็พอแรงแล้วล่ะนี่
เอาอยู่กับช่องบ่าวบนรถไถสิ่งคือเก่าครับ
โอ๊ย ช่อง
<laughs>
เฒ่าอุบลรถไถซิ่งก็เปลี่ยนให้เพิ่นน่ะนี่
เออเอาออกโทรศัพท์น่ะมันเห็นหน้ามันเห็นหน้าเห็นตา
อืม โอ้ เจ้าก็ดายเนาะ เป็นจั่งใด เดี๋ยวให้เว้าเรื่องหมอลำซะก่อน มันบ่รุ่งบ่หรือแนวใดคือได้เปลี่ยนอาชีพเบิ่งติพี่น้องชุดเพิ่น
มัน โอ้ย
อ้อ
จั่งใดล่ะ
เป็นจั่งใดคือได้มาหาถือโทรศัพท์ย่างเกียกขี้ดินขี้หญ้า
มันมันมักสาวหางเครื่องอะนะหัวหน้าเว้าง่ายๆบ้านนี้มันย้านมันอดบ่ได้ก็เลยเซาซะห้ม้องมันสิแล้วสิทั่ว
ฮ้วย โอ แต่ปู่อยู่วัดเขาก็ยังบ่อดอยู่เดะ บ่เห็นบ่ออกข่าวก็ดาย
<laughs> มันสิโอ้ยมันสิผิดลูกผิดเมียนะ
โอ
มันยาก้ไปเห็นขาขาวๆคือมันอดบ่ได้นะ
หน้าคือเจ้าก็มีลูกมีเมียอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ว้าย
โอ้ย
จะซื้อหยังตอนหลับไหม
เออ
เขาบ่นับซุ่ม
ชื่อ
เขาจะค้นหา
บ่ ชื่อหมอลำชื่อว่าจั่งใดสิถามแหน่
ก็สิซื้อเบ้าบนคือเก่าหั่นตั่ว
โอ้ บ่าวอุบลอิหยัง
เอ้าก็สิลำซิ่งก็สิว่าลำซิ่งตั่ว
บ่าวอุบลลำซิ่ง
เออซะละเว้ย
โอ้ แต่พอได้มาหาถ่ายคลิปดอกมันบ่รุ่ง
<laughs>
โอ้ย บ่าวอุบลรถไถซิ่ง
เจ้าน่ะมันถ่ายคลิปมันบ่คือเนาะครับ เจ้าน่ะมันต้องไปขับรถขับเรือพุ่น
เอ้า ก็ให้ถ่ายนำแหน่ ผู้ขับรถก็มีช่องคือกันเว้ยเจ้าของรถก็ดาย
มันบ่แม่นแนวสิไปได้เงินพอสิได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าใหญ่ดอกหาถ่ายจั่งซี้นั่น
เอ้า สิเฮ็ดแนวใดคัน
หาเฮ็ดเอาแนวเจ้าของถนัด
แต่เจ้าแฮ่งอยู่อุบลพู้นตั่ว ยังมากุดข้าวปุ้นบ้านข้อยอยู่นี่
โอ้ยข้อยมาญ้อนช่องดังมาข้อยก็เว้าสู่ฟังอยู่
บ่
เออ
มื้อมื้อช่องดังบ่มาก็เห็นเจ้าไปแลไปแลอยู่เดะ
ถ้าดินด่วนบ่มาข้อยก็บ่มาหาเจ้าเด้
โอ
เว้าเป็นแปลนอยู่ก็ว่าเดือนหน้าเขายังสิมาเนาะ
้ โอ๊ย คือจั่งบ่ได้บอกให้มาจักเทื่อนะ เจ้าก็อย่าสำคัญเจ้าของหลาย
หาแต่บอก
ชนจั่งใดจั่งมาลวง แต่บ่ได้บอกก็ลวงพ้อว้อแพ้แว้มาโลด
มาไปซั่นแหล้ว
โอ้ย บ่แม่นชาติดอกเจ้านี่
ไปไปไปเฮ็ดเบิ่งกันมันดีบ่
เอ้า ก็ลองเบิ่งติล่ะ
บ่บ่บ่คือมันไงบ้านเจ้ามันไงมันแห้งมันแล้ง
จั่งมาบ่ฝนมานำ บ่แม่นเจ้าบ่เป็นพ่อแล้งมันจั่งมาบ่ตก เจ้ามาดู๋เด้อปีนี้ตกมาปีนี้
แม่นอยู่ดอกคือพี่กายข้อยว่ามาท่วมฮอดหลังหัวว่าติ
ซุปี โอ้ย หว่านข้าวก็บ่ได้หว่าน หว่านก็บ่เกิด น้ำแช่ข้าว
เอา อาจารย์
หะ
อันไปถามแหน่
เออ
เจ้าคือฮู้จักกับอันบักเวทเขียวเฮานี่
มัน
มันโผล่มาจังได๋จังมาเจ้าไก่กวง
<laughs> โอ้ย มันเป็นหมู่ในเฟซ
แรกเริ่มมานั่น
ครับ เออ แรกเริ่มจักรู้จักกันได้จั่งใดข้อยบ่จักดอก มันก็เที่ยวมาคอมเมนต์นี่ล่ะทีแรก
โอ้โอ้เขาแปลว่าเขาเป็นคนติดตามเจ้าหรือเจ้าติดตามเขาฟังเว้า
อันนี้ข้อยก็บ่รู้ว่าไผ add ข้อยบ่เคย add เฟซไผไปก่อนนะ
อู้
คันแม่นบ่ บ่จักกันนี่ข้อยว่าสิฝ่ามือเดี่ยงใส่กกหู มันเว้ายากหลาย
เว้าใหญ่หลายว่าติ
เออ
มามาเที่ยวแรกว่ามันสิขาดเขาว่าเว้ย
ง้อ
เฮ็ดจะได้โอ้ขี่รถมาหาเลยบ่ยันฟังเว้า
มาหาผมมาเที่ยวแรก
นั่น
โอ้ยเอาเสียเบียร์ดิ
ถามเสี่ยเบียร์ได้ เสี่ยเบียร์เป็นพยานว่า
เออมื้อนั้นมื้อนั้นถ่ายเผาเดียวยามเช้า
อ้อ เออ
อ๋อ
มามาหาอยู่หลังโรงโรงมันหมื้นี้เออ
เออ อยู่ลานมัน
โรงลาดมัน
เพิ่นไปถ่ายคลิปข้อยฮอดปทุมราชพู้นเดะ เสี่ยเบียร์ผู้ติดตามห้าพันปีกายนี่
เออ
งามจั่งซี้ล่ะ
อืม
ปีกาย
ยังไงแนวนี่ล่ะเออไงอีหลีอยู่ลานมันอยู่นั่น
<laughs> อือ ไง
เพิ่นเพิ่นพามาเบิ่งซื่อๆนี่บ่เย็น
เพิ่นว่าเพิ่นว่าติดตามอ้ายเรามาโดนแล้วเพิ่นว่า
นั่นนั่นนั่นถามเสี่ยเบียร์ติล่ะนี่
เดี๋ยวเราสิพาไปว่าซั่น
เออ
อ้ายเราเฮ็ดงานดีเด้อ
โอ้แปลว่าสิพาเสียเบียร์มาถ่ายคลิปซื่อๆแรก
เออ
อืม
เริ่มมัน
เออ
ว่ามันสิพาเขาไปหา
มานำกันนั่นล่ะ มานำกัน เสี่ยเบียร์จ้างมาว่าซั้น เติมน้ำมันให้ห้าร้อยพู้นจั่งมา
โอ
ชั่วอีหลี
้ เอาน้ำหมูน้ำพวกก็เอาเงินบ่เย็น
ไอ้เที่ยวแรกว่ามันสิคานเขาไปไหว้เว้ย
เอาหั้นแหล้ว บ่อยากเว้าหัวมันปานใดเดะ
ผ่านมาเดี๋ยวนี้อันสิฝ่ามือเดียงอาจารย์ล่ะ
เออ
ยังแต่สิตบหัวข้อย
โอ้ ยสัวครับ
โอ้ย บ่ไหวบ่ไหวลูกน้อง
เอาเจ้าคือสร้างไปรับเขาเป็นลูกศิษย์ลูกหา
มีการมีงานก็หลอยไปเฮ็ดเบิ่งแหน่ติพู้น บ่เอิ้นข้อยแต่ใดเดะชั่วอีหลี
เอออาจารย์รวย เจ้าคือรับเขาเป็นลูกศิษย์
ข้อยบ่ได้รับเดะ ข้อยเหลือโตน
เขามาขอให้เฮ็ดงานนำบ่ยัน
ไส
เขาเอารถหยังมาเฮ็ดนำเจ้าที่แรก
เอารถหกสองข้อยนี่แหละยั่ว มาเฮ็ดนำงานเดียวเท่านั้น
อืมติดติดแอดแปด
ข้อยยั่วไปขายเลยบาด
เอาเขาเอาจอดเดียมาดันกันซื้อจอดเดียชิปแรกเขาได้เอ๊ะ
<laughs>
หกสองเพจจอนเดียขายเลย
ขายเลย
ไปเลย
ข้อยยั่วติล่ะตอนนั้น
ว่า
ข้อยยังใช้แปดห้าคันงามงามหั้นล่ะ
ต้องรถเขาเอามาไถหน้าเนาะไถสิคล่องก็กันจะได้ยัน
ข้อยใช้แปดห้าคันงามงามติล่ะแต่กี้
โอ้เมียนมาสิ่งจะบาน
ว้ายความดันเกี่ยวงอน
ไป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 ลองเบิ่งแหน่นั่น
บ่บ่บ่
เออฝากไปบอกแหน่เด้อไอ้หนุ่มเบียดเขียวทั้งเราเสือโกก คันสิเอาเพลาเดียวปันเครื่องนี่ประกาศขายดาวเลยรถคันนี้ สิไปซื้อเพลาเดียวดอกเงินสด ปันเครื่องคือเก่า
ไปไทยจังซี่มันสิเห็นหน้านะเจ้าไทยในเรื่องของเจ้า
<laughs> บ่แล้วแต่เจ้าดอกตัวนี้
เอามือปิดหน้าวัน
อ้าวบ่มีหยังหลายครับคลิปนี้มาสอเฒ่าอุบลรถไถฮ้างซื่อๆครับเห็นแต่เพิ่นสอก็เลยสอเพิ่นคืนซื่อๆดอก
พระให้ศีล ผม ไปสอนกันล่ะโอ้ยไปรับลูกศิษย์ลูกหาสันดอกลูกศิษย์จังได๋หนีไปรับงานอยู่พุ่น
สิสอคืนบ่บาดนี้
ต่อขึ้นตัว
โอ้ ก็บ่จักเด้
หูจักกันกันย้อนหูจักในเฟซนี่ว่าสันดอกที่แรกมัน
ลูก เออรู้มีญ้อนมี Facebook Facebook นี่ล่ะ
โอ้
คันบ่มี Facebook นั่นย่างกายกันก็บ่ได้ถามกันเด้มันบ่จัก
ก็เลยส่วนเสียเบียร์มาทาย
บ่จักนำเพิ่นเด้ข้อยก็บ่จัก
บ่จักว่าเสียเบียร์เสียเบอร์เลย
สิไปจักไส
เออสิไปจักหามยังว่าติ
<laughs> เฒ่าอุบลนี่ข้อยก็บ่จักเจ้าเจ้านี่มาได้จั่งใดซั้นไปแลไปแสแบกหน้าแบกตามาจั่งใด
โอ้ย เอ้า ไปกับเอ็มแปะมันต้องเขาคือกันเลย
โอ้ยซะมาบ่อายเจ้านั่น
จักเป็นผู้ใดทักมาเพิ่นเอารถน้อยไปไถนาอยู่แถวบ้านมาลากรถให้ข้อยได้โอ้ยทำท่านอนหลับบ่ไปลากให้แล้วดอก
โอ้ แต่ว่า
เอา
เจ้า add เฟซข้อยมาก่อนอยู่บ่
โอ้เขาก็แอดแอดไปเขาว่าเอ้า
ข้อยบ่ข้อยบ่เคยละ
เขาเขาห้านี่คือจังอัน
add add เฟซไผไปก่อนนะ
คือจังเฒ่าสนอยู่บ้านข่อยแท้เขาว่า อันเท่านั้นแล้วนี้จากบ้านสี่สิบปีเฒ่าสนนั่น
เฒ่าบ้าบ่ เฒ่าบ้าบ่ข้อยยังหนุ่มๆอยู่
เออนาคือเจ้านี่โค้งโค้งนาเฒ่าๆคือกันนี่ที่
<laughs> ฮ้วย บ่
เดี๋ยวนี้เราหกสิบกว่าแล้ว
เจ้าแยงแว่นจักเทื่ออยู่บ่เจ้าน่ะ
บ่เขาบ่แย่งเด้
เขาสิเอิ้นพ่อใหญ่แล้วตั่วเจ้าน่ะ <laughs>
เอิ้นไก่เขาบ่เอิ้นนั่นแหล้วเอาบ่เป็นพ่อใหญ่ก็
เอาครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับมาสอเฒ่าอุบลรถไถฮ้างซื่อๆดอก
แต่ว่าคลิปหน้าอาจสิเป็น
มีแต่เพิ่นสอหลายครับ
เสียเบียคิดว่า
ครับเอาเฮ็ดงานต่อก่อนพี่น้อง ย้านเฒ่าอุบลเพิ่นเมือก่อนเนาะมันสิบ่ได้สอเพิ่น
ข้าวเฮ็ดให้มันแล้วมัน
ไปๆๆสิเมือก็ฟ้าวเมืออย่าไปอยู่โดนหลาย
เมื่ออายุอีกสามนาทีครึ่ง
ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ